เด้อ มาบงผัก ปลูกผัก บงผักพี่น้อง ผักกำลังพอบง กล้ามาแล้ว ต้นกล้าน้อยๆ มาแล้ว ไว้แต่ปลูกผักกัน ต้นกล้าน้อยมาแล้ว เปียกๆ เบี้ยน้อยๆ หดดินเปียกๆ เฮาก็เอาเหน็บลงโลด มีฮากน้อยมัน ไว้จัก 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็น่าสิได้กินละมั้ง แข็งๆ ก่อน มันแข็งแรง 4 มื้อ 3-4 จักอาทิตย์นี่ก็สิใส่ปุ๋ยแล้ว มันแข็งจักหน่อยมันใหญ่ จั่งสิใส่ปุ๋ย ต้นขาด เลือกเอาต้นใหญ่ๆ ออก ต้นสิใหญ่ๆ จักหน่อย เพราะมันแข็งแรง แมวมากินอยู่นี่บ่ กินขี้แมวอะ ต้นนี้มันแข็งแรงพี่น้อง ต้นสิใหญ่ๆ มันแข็งแรง มันก็สิติด ช่วงนี้บ่ค่อยมีแดดปานใด ช่วงนี้บ่ค่อยมีแดดเลยบ่ได้เฮ็ดหลังคาให้มัน ถ้าแดดแฮงๆ ก็มุงหลังคาให้มันนำแหน่ เพราะว่ามันเหี่ยว มันหัวแต่เอาลงดิน มาลงดิน ใหญ่ๆ โตๆ หน่อย แข็งแรง แข็งแรงหน่อย ปลูกเบี้ยผัก กำลังสิ ผักนี่ ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งพันธุ์อวบ พันธุ์อวบก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่ ต้นใหญ่ๆ เบี้ยใหญ่ๆ จักหน่อย เบี้ยใหญ่ๆ จักหน่อยมาปลูกใส่ ผัก เบี้ยผัก หย่อนผักออกนะ หย่อนมื้อวานบ่เต็ม นาน มีเวลานี่ปานใด อันนี้ครึ่งนะ ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าครึ่งหนึ่งปลูกหอม ปลูกหอมกับอันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้เด้อ กดติดตามให้นะ คลิปปลูกผักไอ้กวางตุ้งพันธุ์อวบนี่แหละ นานอนุบาลมันกำลังเป็นอนุบาลอยู่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ